จะกินข้าวนะคะ นี่ข้าว กับปลาร้า พอดีได้อันนี้มา มะเดื่อ จะมาลองกินเมี่ยงดูกับใบมะละกอ ยังมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ยังไม่ได้ตำเมี่ยงหรอกจะกินข้าวแต่ลองดู สวยมาก
ลองเนาะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาลองดูกันนะโอ้ยหอนิดหน่อยกลัวมันขม กินเด้อครั้งแรก เอาไว้มะละกอ ข้าวไม่กินหรอกอืม
ត្រូវគ្នាចាត់ចាត់
ไม่มีรสชาติเลย
វ៉ា
ไม่มีรสชาติขมเลย อร่อยจังเลย
แช่ตุกเนาะ น้ำแข็งกับมันสั่งทางដាក់ทางទូចទុកក៏បាន
อื ม มาให้ไม่ไม่ไม่แปะนั่นซ้อมมาแล้วอืมกิน อืมกินอืมยัง จะในโซ่นี่ให้มันจัดเลย ข้าวไม่กินแล้วด้วยฉัน โอ้ฉันโอ้ยยังไงล่ะ
ចាំស៊ីបាយសិនយើងហ៊ានតែ ខ្លាចឈឺពោះ
อืม อร่อยอะ มา มาต่อด้วยส้มตำ ไปซื้อส้มตำมา ตำแบบนี้ห้าสิบบาท แค่ตำเมื่อวานอร่อยดีเนาะ อืม เมงกระจ่องอันนี้กระจ่อง แล้วน่ะ โอ้ละบะ เคยมีแคนกับฝึกคาตีแคนหนึ่ง แคทก็สู้ตายเหมือนกันว่าไอ้แคท สู้ตายเรื่องไอ้นั่นนะ <laughs> เรื่องไอ้นั่นนะ <laughs> บนรถ บนรถ
อาชบปีรถเฮ้ย โอ้ยเมารถต้องนอนก่อน
นึกว่ามันจะ <laughs> อยู่วันนี้เห็นเมื่อเช้าว่า
เดี๋ยวลิงไหมนี่แต่ไปตำรวจบอกแมว
ช้อนไหม
เหมือนในนั้นเลยเหมือนซาเมาเลยอ๋อไอเนี้ย
หนูอยากทำเมี่ยง
ได้พอดีได้เลยเมื่อกี้
เอาแต่ช้อน
ฉันหมดไปสามสามสี่ลูกแล้ว เข้าเข้ากันเป๊ะเลย ห่อใบ ไอ้นั่น มะละกอ
มาขับ ปูเด้อเห็นเห็นเขาเก็บมามันเหลือหน่วยหนึ่งนะถามเขาเก็บมาแต่ไหน
นะจะเอาไปขึ้น
เอาจงนะปูเป็นหุ่ง
อืม
มันไก่เดิมยังมาดำละหนู
มันติดได้ฝนเอากิ่งมันมา
อืมบอก
เย้นางได้ทักคุณเองตะเบะ ไอ้จูตรงนี้นะ
เอา
ก็ได้จี
จะรีบไปให้ยัง มันไม่งาม
เอ้า ก็ถ้ามันโตแต่ ก็ถ้าจัดการจู
ยัง มันมาตำเผ็ดเผ็ดจัดจัดนะนะ
ไปหาใบมันไกลแถว ซาเล้งไปน่าจะไปมันแหละไปทำไม
ใคร
บอกเลย
ยี่อ้วนสองคน
กินก๋วยเตี๋ยวเด้โรโกนจี้ค่ะ
คนเนาะ
จี้อ่ะ
เคยใช้ด้วย
เนี่ยฮะอาจจะติงก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยว
โทรว่าเป็นเตรียมมาซื้อมาจากไหน
โอ้
เออ
จำไงโกรยมีเจ้า
อืมเนาะจะก็จะ คนกินเยอะแยะ
ไปงานแล้วบ่
มันมันมาน่ะ ส่วนกัน เลยบอกอ้าว ก็เยอะอ้วนนี่นะว่าเงี้ยซาเล้ง